มิ้นของเราครับชลิดาวิจิตรวงศ์ทองนี่คือตัวแทนของเยาวชนรุ่นใหม่ครับที่ถือว่าจะเป็นตัวแทนเที่ยวแบบสไตล์เท่ๆนะครับมิ้นครับเรียนเชิญมิ้นมาด้านนี้ก่อนดีกว่าอย่างที่บอกไปนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับมิ้นครับโชว์ที่ทุกคนเห็นอยู่เมื่อกี้ถ้าทุกคนเห็นนะครับว่าจะเป็นการผสมผสานกันระหว่างศิลปะของแต่ละภาครวมถึงผู้ชายคนหนึ่งครับที่จะไปเที่ยวในทุกๆภาคคิดดูนะครับว่าหลากหลายจังหวัดมีหลากหลายวัฒนธรรมต่างๆที่รอให้ทุกคนไปเปิดประสบการณ์สัมผัสอยู่และที่สำคัญนะครับในปีนี้เราใส่ใจในเรื่องของขยะต่างๆถ้าสังเกตให้ดีนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับในเรื่องของ accessory ต่างๆของผู้ที่มาร่วมแสดงเมื่อกี้จะมีการนำเอาพวกขยะรีไซเคิลต่างๆมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพัดนะครับในหัวของพวกเหล่าชาวเขาต่างๆก็ทำมาจากหลอดกาแฟนั่นเองครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกันนะครับนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของกิจกรรมดีๆแบบนี้เท่านั้นนะครับตอนนี้ผมขออนุญาตเรียนเชิญมิ้นท์นะครับประจำที่ของตัวเองก่อนดีกว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่าก่อนที่กิจกรรมของเราจะเริ่มต้นขึ้นสำหรับการจัดเทศกาลนะครับตอนนี้ครับผมว่าถึงเวลาที่เราจะมาพูดคุยกับเหล่าบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ของเรามาถามถึงว่าเรื่องของวัตถุประสงค์ต่างๆในการจัดงานในครั้งนี้ครับลำดับนี้นะครับผมขอกราบเรียนเชิญนะครับคุณยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับผมขอเสียงปรบมือหน่อยครับ และท่านที่สองครับคุณนพดลภาคพรตรองผู้ว่าการด้านการตลาดในประเทศการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอเสียงปรบมือหน่อยครับ และท่านที่สามครับที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรานะครับขอกราบเรียนเชิญคุณอภิศักดิ์ภูริวัฒน์ผู้อำนวยการสำนักงานวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครขอกราบเรียนเชิญนะครับนี่คือผู้บริหารของเราทั้งสามท่านที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรานะครับรวมถึงน้องมิ้นเองครับที่จะมาร่วมพูดคุยกัน เรียนเชิญเลยนะครับ ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งครับ เชิญทุกท่านนะครับท่านขออนุญาตนั่งด้วยนะครับอย่างที่บอกไปนะครับพี่ๆสื่อมวลชนครับก่อนที่กิจกรรมของเราในการจัดเทศกาลในครั้งนี้จะเริ่มต้นขึ้นเราก็เลยจะมาพูดเพื่อที่จะให้พี่ๆช่วยกันประชาสัมพันธ์นิดนึงกิจกรรมของเราที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับว่ามีวัตถุประสงค์ความเป็นมาเป็นไปอย่างไรและจะมีรูปแบบหรือไฮไลท์อะไรที่น่าสนใจบ้างคำถามแรกครับผมขออนุญาตเรียนถามทางท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยของเรานะครับวัตถุประสงค์หลักๆของการจัดงานในครั้งนี้คืออะไรครับท่านครับ
ครับก็ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับท่านสื่อมวลชนนะครับวันนี้ที่มาให้เกียรติมาร่วมในการแถลงข่าวการจัดงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยนะครับ
ครับผม
ซึ่งงานนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่เรียกว่ามีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานคู่กับการท่องเที่ยวไทยมาตลอดนะครับถึงแม้ว่าระยะหลังเนี่ยเราจะย้ายมาจัดที่สวนลุมก็ตามนะครับแต่ถือว่าเป็นเป็นงานสำคัญเลยนะครับถ้าเกิดดูจำนวนครั้งที่จัดจะเห็นว่าครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่สามสิบเก้าแล้วนะครับส่วนวัตถุประสงค์นั้นเนี่ยนะครับ สำคัญที่สุดก็คือการกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศนะครับนั่นคือสาเหตุว่าทำไมเราถึงมาจัดในช่วงต้นปี นะครับดังนั้นเราก็ขนมาหมดนะครับการในเรื่องของการแหล่งท่องเที่ยวในแต่ละภูมิภาคนะครับออของที่เป็นไฮไลท์โดดเด่นทางสินค้าทางการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยรวมทั้งเรื่องของการแสดงอะไรต่างๆอาหารด้วยเนี่ยเอามานะครับมาเพื่อที่จะให้ท่านได้ รู้ได้เห็นได้รู้จักได้สัมผัสแล้วก็ให้เกิดแรงบันดาลใจให้เกิดการเดินทางในช่วงเวลาที่เหลือของปีอันนี้คือวัตถุประสงค์สำคัญนะครับดังนั้นปีนี้ เราเองอาจจะไม่ได้มองจำนวนนัก คนที่เข้าไปร่วมงานเยอะๆนะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยมีคนมาร่วมงานหกแสนกว่าคนนะครับครับห้าวันนะครับสร้างรายได้ในประมาณมากกว่าสามร้อยเก้าสิบล้านบาทในช่วงห้าวันของการจัดงานแต่ปีนี้เราก็อยากให้คนมาเยอะเหมือนกันเราก็อยากให้มีการใช้จ่ายเยอะเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วที่อยากมากที่สุดก็คือว่านะครับอยากจะให้ กลับไปเที่ยวในช่วงเวลาอีกสิบเอ็ดเดือนที่เหลือนะครับนั้น
ครับผม
โดยความร่วมมือของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครธนาคารกรุงเทพเองเราก็อยากจะร่วมในการที่ให้งานนี้เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้คนไทยออกไปเที่ยวกันครับ
ใช่ครับผมอย่างที่บอกไปนะฮะอย่างที่ท่านบอกไปว่านี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นอีกสิบเอ็ดเดือนที่เหลือเราอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับลองมาสัมผัสวิถีชีวิตแบบคร่าวๆกันไปแล้วไปดูกันดีกว่าว่าอีกสิบเอ็ดเดือนที่เหลือใครอยากจะไปเที่ยวที่ไหนภูมิภาคอะไรนะครับคำถามที่สองครับผมขออนุญาตเรียนถามทางท่านรองผู้ว่าการนพดลนะครับท่านครับอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญที่ในแต่ละปีเนี่ยทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยนั่นก็คือในเรื่องของไฮไลท์ของแต่ละปีปีนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
ครับก็ต้องกราบเรียนนะว่าครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ครั้งที่สามสิบเก้าจะไม่เหมือนครั้งที่สามสิบแปดนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วความมีเสน่ห์ของงานนี้จริงๆก็คือความเป็นไฮไลท์ต่อปีที่ทุกคนอยากมานำเสนอจริง
ครับ
หลายท่านต้องต้องกราบเรียนอย่างนี้ก็ว่าเป็นลูกค้ารายเดิมที่มาออกงานแต่เตรียมของไว้มากพอสมควรนั้นปีนี้กระวนกระวายในการที่จะเริ่มมาออกงานมากเพราะฉะนั้นเป็นไปได้อย่างแรงนะครับปีนี้ไม่เหมือนปีที่ผ่านมาปีนี้เราทำไว้ทั้งหมดเก้าโซน
ครับ
นะครับเดินผ่านเข้าไปแวบแรกในหน้าพระบรมรูปรัชกาลที่หกนะครับก็จะเจอ ชุดของความเป็น ไทยเที่ยวไทยภูมิใจในความเป็นไทยตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เป็นแลนด์มาร์คก่อนเข้าเรานำความเป็นเอกลักษณ์ของชุมของภูมิภาคทั้งห้าภาคนะครับเป็นเป็น sculpture ที่เป็นตัวลอยตัวตรงนี้ท่านเริ่มตั้งแต่เซลฟี่ตั้งแต่ประตูที่หนึ่งได้เลยนะครับมีความสวยทั้งห้าภูมิภาคยกตัวอย่างเช่นอย่างภาคกลางเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกเอ๊ะอะไรคือ product ของภาคกลางที่คนเห็นแล้วจะเข้าใจที่สุดก็คือปลาตะเพียนปีนี้จะมีปลาตะเพียนตัวมหึมาอยู่บริเวณด้านหน้าประตูทางเข้ามี เขาเรียกอะไรนะตุงแมงมุมของภาคอีสานโชว์ซึ่งผมเชื่อได้ว่า หลายคนอาจจะมองด้วยความรู้สึกแบบเอ๊ะมันคืออะไรแต่จริงๆมันคือความเป็นเอกลักษณ์ความเป็นวัฒนธรรมที่แต่ละภาคอยากมานำเสนออยากอวดของต้องใช้คำนั้นนะครับพอผ่านจุดแรกเข้าไปปุ๊บเนี่ย ผมว่ามันไม่น่าจะจบแค่ตรงนั้น เราประเดิมกันด้วยวิธีการว่าตรงนี้มีอะไรดีนั่นหมายความว่าเที่ยวไทยสุดคุ้มเป็นโซนที่สอง ในโซนนี้ต้องขอขอบคุณพันธมิตรหลายท่านวันนี้ก็มาอยู่ร่วมกับเรานะครับ ก็จะมีทั้งตัวโปรแกรมท่องเที่ยวที่ผมเชื่อได้ว่าสุดชิคสุดเก๋หลายคนไม่เคยไปแน่นอนนะครับ เรามีการอำนวยความสะดวกกับบริษัททางสายการบินต่างๆ ที่มาร่วมในการที่จะส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวท่องเที่ยวได้แบบสะดวกสบายสนุกสนาน แล้วก็สร้างความประหยัดคุ้มค่าให้กับเราด้วย มีต้องต้องกราบเรียนอย่างนี้ครับว่ารูปแบบการเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยปีนี้นะครับ เรามีทั้งเครื่องบิน เรามีทั้งรถทัวร์แล้วก็ ท่องเที่ยวบนประเทศไทยก็คือ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที จะมาร่วมออก แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆ มานำเสนอให้เพื่อให้ทุกคนได้เดินทางออกไปเที่ยวกัน เดินจากจุดนี้ไปเข้าโซนที่สามนะครับ จะเป็นโซนเขาเรียกเป็นไฮไลท์ของทททเลยคือไทยเท่ห้าภาค ปีนี้ทั้งเหนือกลางอีสานใต้เรานำเสนอในรูปแบบที่ มีคอนเซ็ปต์น่ารักน่ารัก เช่น ภาคอีสานเราเดินเข้าไปเราจะพบเราใช้คอนเซ็ปต์ว่าเป็น more gastronomy เราเน้นเรื่องอาหารการกินเพราะทุกท่านอยู่ทราบอยู่นะครับว่าจริงๆแล้วภาคอีสานเนี่ยความโดดของเขานอกเหนือจากความสนุกของคน ความมีมิตรน้ำใจไมตรีของคนไทยในภาคอีสานแล้วเนี่ยอาหารการกินเป็นหนึ่งอย่างที่หลายคนถวิลหาจนกลายเป็นเกือบจะเป็นอาหารประจำประเทศไทยด้วยซ้ำนะครับในนั้นเนี่ยหลงเข้าไปผมว่าอาจจะหลงเสน่ห์นะเพราะว่าหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็น ตัวศิลปกรรมที่มานำเสนอเราพยายามนำเสนอในเรื่องความเป็นอีสานเหนืออีสานกลางอีสานใต้อธิบายวันนี้ก็คงประมาณห้าทุ่มคงจะจบนะครับก็ขออนุญาตไล่ไปเรื่อยๆภาคเหนือเองเรานำเสนอในหลุดจากตรงนั้นเราเดินต่อไปนิดนึงเราก็จะไปเจอโซนที่เป็น ภูมิใจในความเป็นไทยครับนะครับก็คือเวทีกลางนั่นแหละพูดให้มันดูเก๋นิดนึงตามคอนเซ็ปต์ททปีนี้คือไทยเท่นะครับปีนี้เรามีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยเรามีการนำแสดงโชว์ต่างๆนานาซึ่งวันนี้คือหนึ่งในพรีเซนเตอร์ที่จะนำเสนอในวันพิธีเปิดนะครับน้องจะเป็นคนอีกหนึ่งคนที่ represent ภาค ภาคเหนือกลางอีสานใต้ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวไปจับฉลากเอานะครับน้องจะเป็นคนนำเสนอแล้วก็นำนำนวัตกรรมบางอย่างมาเล่นเพื่อให้เห็นได้ว่าพื้นที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยทั้งห้าภาคน่าสนใจจะมีน้องมิ้นน้องหมากนะครับถ้าจำไม่ผิดน้องเบลล่า คุณแต้วแล้วก็อีกคนหนึ่งคุณเกรซนะครับทั้งห้าศิลปิน top five ของเราจะมานำเสนอในความเป็นภูมิภาคแต่ละภาคว่าโดดเด่นน่าสนใจน่าเที่ยวขนาดไหนนะครับอีกโซนหนึ่งตัวนี้ห้ามไม่ได้พลาดไม่ได้แล้วก็เป็นแนวคิดหนึ่งที่ทททพยายามผลักดันแล้วก็พยายามส่งเสริม มากๆนะครับไม่ได้เอาเฉพาะแค่ในงานเราอยากให้คนไทยมีใจเขียวเดินทางไปด้วยจิตสำนึกในการเดินทางท่องเที่ยวที่ไม่กระทบกับสิ่งแวดล้อมนั้นเราจะมีโซนโลกสวยด้วยสองมือนะครับในโซนโลกสวยด้วยสองมือเนี่ยนอกเหนือจากการ อธิบายตีความบอกให้ฟังว่ารูปแบบการเดินทางท่องเที่ยวแบบไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมคืออะไรเดินทางแบบมีจิตสำนึกนะเที่ยวแบบ ไม่ทำลายทรัพยากรแล้วซึ่งถือว่าเป็นหัวใจของการท่องเที่ยวนะครับ เรามีโซนลดโลกเลอะด้วยปีนี้หลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมปีนี้ดูแปลกๆนะทุกคนจะมีถุงผ้าถือติดมือกันเป็นหลักปีนี้เราขออนุญาตรณรงค์อย่างนี้ครับว่าเราพยายามลดละเลิกวางนะครับเราไม่ได้ลดเราไม่ได้ลดเที่ยวแต่เราลดโลกเลอะ นั่นหมายความว่า อาจจะใช้ถุงก๊อบแก๊บให้น้อยลง
ครับ
นะครับเรารณรงค์เรื่องการไม่ใช้โฟมเราใช้กระดาษชานอ้อยซึ่งต้องขอบคุณพันธมิตร เอส ซี จี นะครับที่ท่านพยายามหาผลิตภัณฑ์ที่มีราคาต้นทุนต่ำมาให้นะครับเรามีกิจกรรมที่เล่นเพื่อจะได้ ถุงผ้า เอามาใช้นะครับตรงนี้ต้องต้องกราบเรียนว่าเป็นไฮไลท์จริงๆและที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งวันนี้เราได้คุณท็อปนะครับกับน้องนุ่นซึ่งเป็นอีกหนึ่งศิลปินชื่อดังนะครับที่มีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งครับ เราจะสะสมแต้มคนที่ไม่ใช้ถุงก๊อบแก๊บในงานคือไปซื้อของแล้วไม่ใช้ก็จะมาสะสมแต้มแล้วก็เอาไปแลกของรางวัลของรางวัลตรงนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับแค่ถ่ายรูปกับคุณนุ่นก็คุ้มแล้ว
ครับผม
นะครับแค่นั้นก็น่าจะโอเคกับวิธีการดำเนินการของเรื่องตรงส่วนนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งที่ขาดตกบกพร่องไม่ได้เลยจริงๆก็คือโซนของพันธมิตร
ครับ
ปีนี้เรามี Thailand อ่า Thailand Department Store Tourism Department Store นะครับ หลายคนย่อมมีความรู้สึกมันคืออะไร เราจะพาทุกๆท่านไปร่วมดูนวัตวิถีกันว่าชุมชนที่มีภูมิปัญญามีของขายแล้วก็อยู่รวมกับสิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างดีเป็นแพ็กเกจชั้นดีจริงๆเป็นแพ็กเกจพรีเมียมที่ราคาเป็นกันเองสุดคุ้มตรงนี้มาช่วยในกิจกรรมของเรานะครับซึ่งตรงนี้ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เราดำเนินการโดยสมาพันธ์ธุรกิจท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับท่านจะมาช่วยก็เป็นภาพรวมกว้างๆของงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยก็อย่างที่กราบเรียนถ้าให้พูดทั้งวันเนี่ยคงไม่จบแน่นอน
ครับผม
นะครับ
ท่านครับอีกหนึ่งอย่างที่เป็นไฮไลท์หลายๆคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยนั่นก็คือในเรื่องของการแสดงโขนครับท่านอยากจะให้ท่านเล่าถึงให้พี่ๆฟังรามเกียรติ์ใช่ไหมครับ
การการเปิดงานปีนี้อาจจะดูแบบเป็น modern เล็กๆแต่มีความในในกระบวนการของคนไทยตอนนี้มีพัฒนาการในเรื่องของการแสดงศิลปวัฒนธรรมเรายังคงความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของความเป็นไทยชัดเจนนะครับแต่ผสมผสานความสนุกสนานเพื่อทุกท่านเกิดความเพลิดเพลินเพราะอย่างหนึ่งเพื่อตอบโจทย์ท่องเที่ยวถามว่าท่องเที่ยวทำไมถึงจะเติบโตได้ดี ถ้าไปท่องเที่ยวแล้วสนุกยังไงก็เติบโตครับเพราะฉะนั้นรูปแบบของการจัดงานปีนี้ถึงแม้จะเป็นโขนรามเกียรติ์แต่จะมี
โทษทีนะขยับบ่อย
feel ในลักษณะที่เป็นเป็นรามเกียรติ์ที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าสนุกแล้วก็รักในความเป็นโขนนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้จบแค่นั้นหรอกมีทุกวันนะครับทุกวันไฮไลท์ตั้งแต่ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ดมีไฮไลท์ทุกวันพลาดไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นหญิงลีไม่ว่าจะเป็นศิลปินต้องใช้คำนี้ครับว่าเป็นศิลปินที่ร่วมสมัยทั้งยุคเด็กยุควัยรุ่นยุคนะครับตรงนี้เป็นอีกหนึ่งงานที่ที่ที่อยากบอกครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นนี่เป็นเพียงแค่ภาพรวมคร่าวๆเท่านั้นนะครับนอกจากเหล่าบรรดาศิลปินแล้วนะครับเห็นบอกว่ามีทั้ง อี ดี เอ็ม ด้วยสำหรับ Young Generation อย่างพวกเราไปเที่ยวเทศกาลเที่ยวทั่วไทยของเรานะครับไทยเท่เท่แบบ อี ดี เอ็ม มีแบบนี้ด้วยเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับทุกคนครับช่วยเป็นกระบอกเสียงในการบอกผ่านและปลุกกระแสให้ทุกคนไปเที่ยวในกิจกรรมในครั้งนี้และที่สำคัญผมอยากจะนำเสนอยาช่วยย่อยครับพกไปด้วยน่าจะดีเพราะว่าแต่ละโซนของกินแน่นมากๆเพราะฉะนั้นยาช่วยย่อยอาจจะทำให้มีความสุขในการเที่ยวครั้งนี้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ขออนุญาตเพิ่มเติมเลยนะครับจะมีโซนหนึ่งที่เราที่ลืมไปผ่านท่านในเจอหน้าท่านผอก็เลยเข้าใจเรามีโซนของกรุงเทพมหานคร
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับซึ่งจริงๆต้องขอบพระคุณท่านกรุงเทพมหานครด้วยเพราะว่าปีนี้ร่วมสนับสนุนอย่างสูงมากแล้วก็ยอมให้จำหน่ายตัวโปรแกรมทัวร์ปีนี้กรุงเทพมหานครนำเสนอในเรื่องของเจ็ดย่านตะลุยเจ็ดย่านกรุงเทพมหานคร
ครับ
ไปดูครับของดีกรุงเทพมหานครเจ็ดย่านคืออะไรนะครับทุกคนไปแล้วจะติดใจหลังจากไปงานแล้วไปเดินเล่นต่อได้เลยนะครับเรามีบัตร บี ที เอส เรามี เอ็ม อาร์ ที ในการที่พอออกจากตรงนั้นก็เที่ยวต่อได้เลยนะครับอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญครับ
ครับ ครับผม โอเคครับเรามาเรียนถามถึงทางท่านผอ.บ้างดีกว่านะครับในส่วนของกรุงเทพมหานครทุกภาคจัดเต็มขนาดนี้ครับในส่วนของกรุงเทพมหานครเองมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของสถานที่รวมถึงโซนอาหารการกินก็มีมาแชร์เหมือนกันเป็นยังไงบ้างครับ
สวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติครับในนามกรุงเทพมหานครนะท่านผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองเนี่ยท่านให้นโยบายชัดเจนในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะฮะแล้วก็ เน้นการมีส่วนร่วมของพันธมิตรต่างๆเช่นเดียวกับทางทททที่เราได้มีความร่วมมือกันมาตลอดนะฮะซึ่งมันท่านบอกว่ามีอะไรขอให้บอกนะฮะขอให้เข้ามาพูดคุยแล้วท่านจะว่า หลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้กรุงเทพเป็นที่ประจักษ์และเป็นที่รู้นี่ฮะก็ได้อาศัยจากทททเป็นเป็นคนโปรโมทให้เพราะว่าทำงานได้ลื่นไหลมากกว่าทางภาคราชการนะฮะ ในส่วนของพื้นที่การเตรียมงานในสวนลุมครั้งนี้เนี่ยสวนลุมก็เป็น สวนสาธารณะที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีแห่งเดียวในกรุงเทพมหานครซึ่งทุกคนรู้จักการคมนาคมสะดวก แล้วก็การที่จะให้ใช้สวนลุมในการจัดเทศกาลครั้งนี้ ก็ต้อง อาศัยอำนาจของท่านผู้ว่าเพื่อที่จะอนุมัติอนุญาตให้จัดงานครั้งนี้ได้เป็นเวลาห้าวันนะห้าวันซึ่งก็เป็นเป็นสิ่งที่ท่านผู้ว่าท่านพิจารณาแล้วว่า มันจะเกิดประโยชน์กับ ทั้งกรุงเทพมหานครเองแล้วก็ประเทศไทยเองนะฮะส่วนในเรื่องของการเตรียมความพร้อมของพื้นที่เนี่ยนะฮะก็คิดว่า ไม่น่ามีปัญหานะฮะเพราะว่าก็เคยจัดกันมาแล้วแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นหลายๆอย่างเราก็พยายามที่จะแก้ไขให้มันลดน้อยลงนะฮะเพื่อลดผลกระทบต่างๆที่จะเกิดขึ้นในในอนาคตนะฮะแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของการช่วยประชาสัมพันธ์นะฮะการจัดงานในครั้งนี้นะฮะแล้วก็นำของดีที่อยู่ใน พื้นที่ห้าสิบเขตนะฮะอย่างที่ท่านรองผู้ว่าททท.ได้ได้กล่าวไปนะฮะซึ่งการไป นำเอาสิ่งต่างๆออกมาเนี่ยนะฮะ มันก็จะมีสตอรี่ของมันว่าเป็นของดีย่านไหนเป็นอาหารอร่อยอยู่แถบไหน ถ้าท่านไปนอกจาก ได้เห็นอาหารปั๊บสามารถที่จะ จินตนาการออกไปว่า ของชิ้นเนี้ยอาหารประเภทเนี้ยอยู่ในย่าน บางลำพูนะฮะย่านเยาวราชหรือย่านตลาดน้อยต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นในในปีหกสองเนี่ยทางเทพนครเราจะเน้นเรื่องของการท่องเที่ยวในย่านประวัติศาสตร์รอบเกาะรัตนโกสินทร์และในพื้นที่บางแห่งในด้านนอกฝั่งตะวันออกเช่น หัวจะเข้ต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะให้เป็นรูทของการท่องเที่ยว โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางกรุงเทพมหานครเรามีความสัมพันธ์ดีกับทางกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะในเรื่องของการจะเผยแพร่มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่มีอยู่ในพื้นที่และซ่อนอยู่แล้วเราได้ นำมาส่งเสริมสนับสนุนและเผยแพร่นะฮะให้เป็นที่ประจักษ์แล้วก็ทำให้เกิดมูลค่าและทำให้เกิดความยั่งยืนในการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์นะฮะในเชิงพื้นที่อันนี้ก็คือเป็นความร่วมมือและความเตรียมพร้อมของกรุงเทพมหานครกับงานเทศกาลนี้นะครับ
ครับผมอย่างที่ท่านบอกไปนะครับว่างานนี้ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับอย่างที่บอกไปในเรื่องของรูปแบบการเตรียมความพร้อมในเรื่องของกิมมิคของงานไฮไลท์ต่างๆและอีกหนึ่งคนที่เราจะมาร่วมพูดคุยกันในฐานะที่เป็นนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่ไทยเท่มิ้นครับในโอกาสที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับในฐานะของนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่ไทยเท่ครับ
ต้องบอกเลยว่าเป็นคนชอบเที่ยวเมืองไทยอยู่แล้ว แล้วก็เป็นอย่างอย่างปีใหม่ที่ผ่านมาก็เที่ยวอยู่ที่ไทยทั้งปีเลยค่ะเที่ยวอยู่เมืองไทยเพราะว่าเป็นคนชอบเสพวัฒนธรรม
ครับ
ความเป็นอยู่ของแต่ละภาคแต่ละที่มินว่าทุกที่มีเสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไปอยู่ที่ว่าเราจะมองไปแล้วเราจะเห็นความเท่นั้นในรูปแบบไหน มันมีทั้งอาหารการกินความเป็นอยู่ของชาวบ้านภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือว่าแม้กระทั่งบรรยากาศต่างๆในแต่ละสถานที่ก็แตกต่างกันออกไปอะค่ะสำหรับมิ้นมองว่า
ว่าอยากให้คนไทยหันมาเที่ยวเมืองไทยอนุรักษ์ในสิ่งที่เรามีจะบอกว่า ต่างชาติยังมาเที่ยวบ้านเราใครๆมิ้นไปไหนใครๆต่างชาติก็จะชอบชมว่าเมืองไทยสวยมากอาหารก็อร่อยมากดังนั้นก็อยากจะแบบเชิญชวนทุกคนนะคะเที่ยวเมืองไทยกันค่ะ
ครับผมเอางี้ดีกว่าครับมิ้นหันมาทางนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ใจความสักเท่าไหร่นักขอหันไปหาพี่ๆที่กล้องเลยดีกว่านะครับพี่ๆครับช่วยประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับเสียงของพวกผมเนี่ยอาจจะไม่มีคนค่อยฟังนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเสียงหวานๆของมิ้นนะฮะอยากจะเชิญชวนพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆคนรวมถึงทุกคนที่ดูอยู่นะครับเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวกับเทศกาลเที่ยวเมืองไทยในครั้งนี้หน่อยครับ
ได้ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างต่างชาตินะคะมาร่วมเที่ยวงานนี้กัน
นะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด นะคะ จะบอกว่ามาถ่ายรูปกับแลนด์มาร์คต่างๆ ทั้ง ห้า ภาค แล้วก็มีทั้งอาหารอร่อย มีหลายๆ อย่างให้เราได้เสพที่สำคัญนะคะ เราจะเที่ยวแบบลดโลกร้อนในปีนี้ เราต้องช่วยกันค่ะ คนละไม้คนละมือ เราลองหาถุงผ้า หรือเป็นแก้วน้ำที่เราใช้อยู่เป็นประจำ เอามาที่งาน เราจะสามารถช่วยลดโลกร้อน แล้วก็พอคนอื่นเห็นเราทำก็เห็นเราทำแล้วดี เขาก็จะทำกันเป็นแบบอย่างต่อๆไป แล้วก็ทำให้เป็นกิจวัตรประจำวันด้วยความเคยชินนะคะ ภายในงานเนี่ยมินมินมินว่ามันต้องมีอะไรให้น่าตื่นเต้นขึ้นไปทุกๆปี ปีนี้ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าจะมีพี่ๆนักแสดงมากมาย แล้วก็รวมถึงศิลปินด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันกับมินได้ที่งานในวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ แต่ว่ามีถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เลยยังไงก็มากันเยอะๆนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องมิ้นหน่อยครับนี่แหละครับท่านครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นกระบอกเสียงที่ดีและอีกหนึ่งคนนะครับปิดท้ายของเราสักนิดหนึ่งนะครับทางผู้ว่าการการท่องเที่ยวอยากจะให้ท่านนะครับเชิญชวนทุกคนไปเที่ยวกับเทศกาลสำคัญของเราในครั้งนี้หน่อยครับ
ครับก็เรียนเน้นย้ำนะครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยไฮไลท์ทั้งหมดเนี่ยท่านรองท่านรองยังพูดไม่หมดนะครับ
ครับ
มันเยอะมากเลยนะฮะแต่เอาง่ายๆว่าของที่เคยมีมาในปีที่แล้วนะครับก็ครบทุกอย่างอาหารอร่อยการแสดงวัฒนธรรมเท่ๆนะครับมีสินค้าทางวัฒนธรรมที่ท่านสามารถจะมาหาซื้อได้นะครับแล้วก็จะมีการเติมเต็มเข้าไปอีกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปีนี้นะครับถ้าเกิดคนขายเขามาให้ถุงพลาสติกก็อย่าไปโกรธเขานะครับเราเชิญชวนกันมาบอกว่าปีนี้นะครับเราจะใช้ถุงผ้าเราอาจจะหิ้วปิ่นโตมานะครับแล้วสุดท้ายเราอาจจะเอากระป๋องน้ำกันมานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราร่วมกับหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นกทมธนาคารกรุงเทพและพันธมิตรทุกคนนะครับพร้อมที่จะประกาศการจัดงานลักษณะที่เป็นลักษณะที่รักสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงสามทุ่มนะครับเดินทางที่สะดวกที่สุดเนี่ยควรจะไปด้วยบริการรถสาธารณะนะครับเพราะว่าที่จอดรถเนี่ยค่อนข้างจะเต็มนะครับไงก็แล้วแต่นะครับไปสัมผัสกลิ่นอายการเดินทางท่องเที่ยวไปสร้างแรงบันดาลใจเพื่อเดินทางท่องเที่ยวในช่วงเวลาที่เหลือของปีในเทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งที่สามสิบเก้านี้ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ โอเคนะครับแล้วโอกาสนี้นะครับรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนครับถ้าเกิดว่ายังมีคำถามอยู่เดี๋ยวในช่วงท้ายของกิจกรรมนะครับเราจะเปิดให้สัมภาษณ์กับทางผู้บริหารแล้วก็ศิลปินของเราและตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับทุกๆท่านครับ โอกาสนี้นะครับเรียนเชิญนะครับผู้บริหารของเรานะครับเชิญด้านหน้าก่อนนะครับเพื่อที่จะเคลียร์พื้นที่ต่างๆเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับอีกหนึ่งภาพความประทับใจครับสำหรับการ